ดีเพื่อนๆกันด้วยนะวันนี้ก็พบกับ GenTVGAME นะนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะการอัพตัวละครยังไงให้แบบรีด damage ให้แม่งแบบสูงที่สุดนะตอนนี้ผมก็ได้ละเลยมานะอันนี้ก็เตือนเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นนะแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าโดนคนกดนะกดแบบเฮ้ยแม่งสู้เขาไม่ได้ว่ะแม่งก็อัพยังไงวะแบบของแม่งเท่ากันนะแต่แบบเฮ้ยมันตีมันไม่ได้อะคือแบบโดนแบบสู้เขาไม่ได้อย่างงี้นะบางทีนะของมันน้อยกว่าแล้วเราก็สู้มันไม่ได้นะก็งงเหมือนกันนะแบบบางทีแบบเซตบวก6เงี้ยสู้ไม่ได้อย่างเงี้ย keyword หลักอ่ะมันคืออันนี้เว้ยเพื่อนกดนี่มานะกดปุ๊บพี่เพื่อนเข้าไปแฟชั่นพอแฟชั่นปุ๊บเข้าไปที่เสริมพลังเสื้อคลุมนะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆมันมีตามนี้เลยนะเพื่อนๆอัพเนี่ยตามนี้ถ้าผมเห็นคนอื่นนะส่วนใหญ่ที่มันอัพกันนะมันอัพแบบ20บวกกันทั้งนั้นเลยแบบบางคนของแม่งบวก6ทั้งตัวแม่งไอ้เหี้ยผมสู้มันไม่ได้เว้ยคือผมก็งงเหมือนกันมันไม่มีระบบนี้ใน PC คือแบบใน PC ก็คือแบบว่าเนี่ยเอาตามนี้นะเพื่อนๆเนี่ย damage ผมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพลังจู่โจมผมเนี่ย1,550นะครับแล้วผมว่ามันเยอะนะมันเยอะอยู่นะแล้วก็เลือดผมว่าอยู่ประมาณ 5,400 แล้วก็ผมมีใส่เซต ความดีเข้าไปนะเซตแบบทั้งเซตเลยไม่ได้ใส่ใจอัพตรงนี้นะเพื่อนๆมีแบบงบหรือทุนทรัพย์นะเพื่อนๆก็จัดตรงนี้ได้นะแนะนำให้แบบว่าบวกสัก20 up นะผมว่าแม่งแบบเล่นได้เลยคือผมตอนนี้เนี่ยผมตีคนได้หมดนะแต่แบบที่มันไม่ได้อัพ แฟชั่นอะ ผมบวกได้หมดแต่ถ้ามันอัพแฟชั่นเนี่ยแม่งบวกยากคือมันตียากอะคือแบบแม่งตีไม่เข้าอะคือแม่งเวอร์อะตรงเนี้ยมันไม่มีใน PC แล้วผมว่าตรงนี้แม่งเวอร์แบบเวอร์มากอะแบบ เวอร์อะ เราก็ต้องอัพบ้างพยายามอัพตรงนี้มารีด damage เทคนิคนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบละเลยแบบผมนะก็อย่าไปละเลยตอนนี้ผมก็ต้องมาเร่งอัพนะโอเคนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ